ขึ้นมาครับ อยู่ริมเส้นอยู่ ยังไม่ออก ออกมา nong int ได้บอลครับตรงกลาง พอมาข้าง ให้หมายเลข4หมายเลข4หรือให้หมาย10หมาย10คืนกลับมาหมายเลข2 12ตั้งป้อมยิงครับลูกนี้ข้ามคานออกไป มองเย็นอุ่นบอกว่าออกข้างไปนิดนึงเซ่มาบังกูแม่
ดูเสื้อมัน
ผู้สามตูโยนบอลมาให้กับแจ็คลูกนี้เกือบได้ครับลูกนี้
โอ้โห ลื่นๆนะ
ผู้สามตูทุ่มมาครับให้กบครับกบพักบอลไม่ได้จะทำยังไงใช้ตัวบังไว้อยู่ถึงกลับมาให้เป้ โดนตัดไปครับลูกนี้ ผู้สามตูแต่บอลมาถึงกลับมาให้อาแป้อาแป้พาบอลมาครับลูกนี้ให้เขามาให้แจ็ค แจ็คทำไงครับลูกนี้ แต่ให้เขายิงครับลูกนี้แต่ให้เขายิงครับลูกนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ แต่ให้ฝ่ายตรงข้ามยิง เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ คืนกลับมาครับแจ็คคืนกลับมาอ้าวติดอีกครับลูกนี้ลงไฟหลอกดึงไว้หมายเลข4หลวงพัวพันหมายเลข2ยิงอีกทีหนึ่งออกหลังไป ผู้สาวตูทุ่มมาให้กับกบลูกนี้โยนได้ไหมโดนมองออกข้างไปครับลูกนี้ มองเทียนอุ่นไปไหนวะ โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วครับมองเทียนอุ่น ยังพัวพันลุกครับแจ็คได้บอลอยู่ถึงกลับมาเอาชิกยัดเปลี่ยนกันไปให้เป้เป้ส่งให้กบให้อาแป้ อาแป้ทำไงครับลูกนี้ nong int ได้บอลพาบอลขึ้นมา เก็บบอลเอาไว้ครับหมายเลข2แต่มาลูกนี้หลอกครับหมายเลข10จะทำท่ายิงไม่ยิงครับส่งให้เพื่อน12ขึ้นกับ4 4ยิงครับลูกนี้ติดอาแป้ยิงอีกทีหนึ่งผู้สาประตูปัดมือเดียวออกข้างไป โอ้โห โกแม่งเหนียวจริง
ทีมจำเป็น
แต่เข้าใจว่าโวยวายน่าดูเลย
ลูกนี้ยิงอีกทีหนึ่งก็ออกข้างไป แหม อัพแอร์ได้บอลครับลูกนี้อัพแอร์พาบอลขึ้นมาลากเดี่ยวขึ้นมาส่งลูกนี้ไม่เข้าใจการออกข้างไปครับลูกนี้ nong int แต่บอลข้างๆสั้นๆให้กบหัวพันกันอยู่ตรงกลางแจ็คได้บอลพาบอลไปติดครับลูกนี้ไปแล้วครับหลุดเดียวครับทำยังไงครับลูกนี้โอ้ยิงออกหลังไปครับลูกนี้น่าเสียดาย ลูกนี้ทันบอลออกหลังไปครับ ขอเวลานอกครับ
เอาเดิม
หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถามแฟนพี่เสร็จ สนามมันสั้นอะถ่ายไม่ถนัด
เริ่มเล่นครับ ถือกลับมาให้กบจับบอลลูกนี้ไม่อยู่นะฮะ กบช่วงหลังตูดหนักไปนิดนึงนะตูดหนักนิดนึงตูดใหญ่กว่าเก่าเยอะเลยกบ nong int พาบอลขึ้นมาออกข้างมาครับพาบอลขึ้นมาลูกนี้ทัชบอลออกข้างไป nong int จะได้บอลนะครับ ตั้งแต่มาริมเส้น หมายเลข11ถึงกลับไปให้หมายเลข
กรรมการคนนู้นอะอยู่แถวบ้านหนูอะ
10 หัวพันอยู่ครับ
กรรมการอยู่แถวบ้าน
อัพแอร์คือให้กบลูกนี้กบยิงตามมาติดผู้สาวตัวออกหลังไป
จากเอด้วย แถววัดดงอะแถววัดอ่ำอะ
ได้แต่หมุนเข้ามาส่งให้อัพแอร์ อัพแอร์ส่งให้เต้เต้ทำงานยึดยักษ์ส่งให้กบติดอัพแอร์คือหลังให้แจ็คแจ็คยิงไกลลูกนี้ผู้สาวตัวปัดออกมากบยิงซ้ำอีกทีนี่ชนเสา วันนี้สงสัยเอาเสากลับบ้าน วันนี้
เอโดนอะไร
จะได้สักหนึ่งประตูไหมหรือสองประตูหรือว่าจะได้อะไรกลับไปแบกเสากลับบ้านหรือเปล่า
เอใจเย็นเย็น เอใจเย็นเย็น
ดูกันให้ดี
ลวนจริงๆว่ะ ลวนเลย
ผู้สาวตูเปิดออกมาครับติดครับลูกนี้
ออกถนนไปแล้ว
ครับเก็บบอลด้วยครับทีมงานครับ ทีมงานครับเก็บบอลด้วยนะทีมงานได้ยินเสียงนี้
อันตรายเนอะ
เร็วเลยนะฮะ
ออกไปโดนรถเขาวิ่งมาอันตรายมากเลย
ปล่อยบอลไป800นะของแกนสปอร์ต
เด้งงูปุ๊บ
เด้งลงถนน
รถมาด้วยเมื่อกี้
ว้าย
ลูกนี้เล่นไปครับลูกนี้เล่นที่บอลครับไม่ได้เล่นที่คนพาบอลมา nong int หลบไปครับลูกนี้ ฟาวแน่นอนครับลูกนี้
ทำไมเอโดนอย่างนั้นไม่ฟาวอ่ะ
แจ็คครับหมายเลข 0 กันทั้งนั้นนะฮะ
มันเลื่อนเองที่เสียเรียก
เดินสายเล่นกันไป ย่านฝั่งธนหรือฝั่งพระนครนะฮะเจอกันทั้งนั้นนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน ลูกนี้จะฟรีคิกเข้าไปครับลูกนี้กดเข้าไปครับออกหลังไป คุณสามตูโยนมาครับให้กับแจ็คแจ็คครับโอ้ครับลูกนี้ยิงติดโกมาโกมารับคาตีนเลยครับลูกนี้
โดนอะไรอีกอ่ะ
จุกครับลูกนี้ 1,500นะฮะอัดฉีดเพิ่มเชงมาอีกแล้วนะครับอัดฉีดมา น้องเกดนะฮะอัดฉีดมา 1,500นะครับ ลูกนี้ยิงครับเป้แม่ลูกนี้ พัดบอลออกไปครับ
ฉันไม่มีรถไปรับ
น้องเกดกับ nong int นะครับ มาอีกแล้วครับลูกนี้ผู้พันอยู่ nong int พาบอลขึ้นมาหมดด้วยหมายเลข4ยิงครับลูกนี้คนคานโมโหลูกนี้
ว้า โดนอะไรอ่ะ
เหมือนเด้งเข้าไปแล้ววะ
เข้าไปแล้ว
ไม่มีปัญหาครับ ลูกนี้ขอสเปรย์นิดนึงฮะลูกนี้ เพื่อนไม่ได้ตั้งใจครับเพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะฮะลูกนี้
แม่งกระชากทีมหายเลยน้อย
โอ้โห
กระชากทีมหายเลย
ระวังนิดนึงครับระวังนิดนึงนะฮะอันตรายนะครับนี่น้ำใจครับตบมือหน่อยครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเรานำ
นี่ฮะนี่คือสปิริตของการเล่นกีฬาฮะ
ไม่เป็นไรช่างมันเรานำ
ไม่จำเป็นนะฮะต้องสวมใส่ชุดแกนสปอร์ตนะฮะใส่ชุดอะไรก็มีสปิริตได้นะครับ ชุมชนสวนเวียดจ้าวันนี้ก็ซื้อผู้รักษาประตูมาจากทีมไต้หวันนะฮะ
เอาจะปาบอลต้องกระโดดด้วย
มัดโอ้โหลูกนี้ ตั้งแต่เข้ามาครับ โดยมัดส่งให้แม่อับแม่จะเข้าขาส่งให้ ปล่อยออกข้างไปครับลูกนี้ เขาได้ตั้งแต่เข้ามา วนบอลมาคืนหลังมาครับ คืนกลับมาให้หมายเลข10หมายเลข10เปิดมาครับลูกนี้ไม่ หยุด
เอ๊ะใจเย็นๆดิ
ไม่เต็มครับลูกนี้ มัดหาบอลมาให้ใครครับให้แจ็คโอ้ลูกนี้เพื่อนวิ่งไม่ทัน
หลับก่อนนิ่งอีกหลับก่อนนิ่งอีก ตอนแรกนี่จะทำแล้วมันหลับก่อน
น้องไตเติ้ลครับน้องไตเติ้ล nong int คืนให้หมายเลข10หมายเลข10ติดมาติดมัดครับลูกนี้
ลงไหม จะหมดเวลายัง
ยังพัวพันกันอยู่ด้านข้างครับ ได้บอลอยู่ nong int ได้บอลอยู่เคาะกันมาครับ คืนกลับไปบอลเข้ากลางมาให้หมายเลข10ลูกนี้ผู้สามตัวยังไงยังพัวพันกันอยู่ไอ้เจ้าบ้านยังไงครับมาหาคุณมัด เกือบไปแล้วยังพัวพันอยู่แจ็คได้บอล ติดครับตรงกลาง มัดบอกถอยไปนิดนึงมาเอาบอลหน่อยดิ ด้านข้างมาครับ ส่งให้กบ เปิ้ลมาโอ้โหเล่นง่ายครับลูกนี้เล่นง่ายเกินไปครับลูกนี้เล่นง่ายเกินไปครับ ยังพัวพันอยู่ติดด้านข้างไป
งานได้ลูกที่ กี่ลูกก็ได้2-0เหรอ
สอง
ได้ลูกที่3คนอื่นจะได้ แบบสบายไง
ยิงไกลครับลูกนี้ก็ออกหลังไป คุณสามตูโยนมาก็ติดครับ nong int ยิงสับไกลยิงครับเอาละครับติดมัด จังไหนลูกนี้แจ็คยิงครับลูกนี้ดูหน่อยการต่อครับ ลูก200นะ nong int ถ้ายิงได้นี่มีลูก200นะ หลวงน้องแก้ก็เหมือนกันนะครับถ้ายิงได้ก็มีลูก200เหมือนกันครับโอ้โห ต่างฝ่ายต่างอัดฉีดกันหน้าดูเลยครับที่มาแล้วตอนนี้
เขาให้ 200เอา 50
กูตอนนี้กูยังไม่รู้เลยกลับไปเมียยังไม่รู้จะทำไงเลยนะตอนนี้ จากขาวบอลขึ้นมาบอกเช็คไปผู้สาประตูน้องเโยนออกข้างมาครับติดน้องแจ็คครับลูกนี้เกี่ยวไม่ติดครับลูกนี้
หน้าคว้าง ลูกต้องคว้างยัดตัวแล้วเมื่อกี้จุดสาม
น้องอิง ยิงหลอกมาติดกบส่งพาบอลมาจะทำยังไงยกมาให้กับอัพแอเกี่ยวไม่อยู่ครับ อัพแอนี่ นักเตะเมืองลับแลนะฮะอัพแอนี่ เตะมาครับติดอัพแอครับ น้องอิง คืนมาให้หมายเลข4หมายเลข4สับหลอกครับติด
อ้าว
โตให้
แล้วอย่างนั้นอ่ะ
กับเป้เป้ออกได้ข้ามาให้กับกบไหวไหมกบไหวไหมโอ้โหกบบอกไหวเว้ยเป้ส่งอย่างนี้ขอมอไซค์คันหนึ่ง
พาไป
โอ้โหน้องอิงพาบอลเข้ากลางมาหมายเลข10หมายเลข6พาบอลไป ติดอัพแอยังพัวพันกันอยู่โอ้โหสามประตูแต่ทุบไม่ได้ส่งให้กบกบม้วนหาพี่ลูกกบไปลูกนี้ติดได้ออกไป
จะล็อกโกแม่งไม่ยอมดึง
ผมจะได้ตั้งแต่เข้ามา ติดอีกครับลูกนี้ เป้ยังไงครับเป้ส่งให้แจ็คที่มาทันไหมไม่ทันครับติดครับลูกนี้ยังพัวพันกันอยู่ระวังนะฮะระวังขาหลังให้ดีนะ
3 โอ้
ระวังขาหลังให้ดีนะครับnong
ย
int นะระวังขาหลังท่านให้ดีนะฮะ ระวังขาหลังนะ ลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาเล่นเองครับลูกนี้ยิงครับลูกนี้โอ้โหยิงลังคาตกไป4ตัว
ไอ้หนึ่งมึงไม่ไปเก็บด้วย
ผู้รักษาประตูปล่อยบอลมาให้กับเป้
บอลลูกไปตั้ง800
เป้หลอกนิดนึงส่งมาติดลูกนี้ยิงครับผู้รักษาประตูออกมา ร้องโอ้โห ลูกนี้ยิงผ่านมือไปได้ยังไงผ่านไปได้ง่ายๆน้ำมือหาย
ออกอะ
ไว้อะ
เปล่าแล้วมัน
ให้เล่นก่อน เอาไม่ตรงเส้นเหรอ ฮะ ทำไมเขาไม่วางในที่เส้นขาวเขาวางข้างในสนาม
ไม่ให้เขาพี่มันมี
ที่ไม่ได้ไม่ตัวเขาใหญ่ไว้อะ เขายืนไม่ได้ เนี่ยไม่เห็นตรงเส้นเลย
ทีมนู้นเล่นดีๆก็ได้นะตัวนี้ไม่ใหญ่
ไม่ต้องใช้เส้นก็ได้ เขาเข้าไม่ได้เนี่ยแคบ
การแข่งขันครั้งนี้นะฮะเราก็ได้
มันมีอยู่แค่เนี้ย
การได้สนับสนุนนะหรือว่าอนุเคราะห์นะฮะ
เอาดูข้างนู้นนี่ยิ่งแคบกว่าข้างนี้
ในท้องที่ของเรานะครับจากสน.บุพรามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับรองผู้กำกับนะฮะ แล้วก็ส่งทีมให้ความร่วมมือนะฮะ ส่งทีมมานะฮะของสน.บุพรามนะครับ
เตะมาเบอร์เตะ
นำทีมโดยนะฮะหัวหน้าทีมนะครับพันตำรวจโทนะฮะรัชพลนะครับคุณมากนะครับ นี่ฮะสน.บุพรามนะครับแล้วก็ ชุมชนสวนเด็จย่านะฮะ นำทีมโดยนะฮะ หัวหน้าชุมชนของเรานะฮะป๋าหมื่นนะฮะ
ซ้ายขวา มันยิงได้ซ้ายขวา
เดี๋ยว จะทำการวิธีทำการเปิดการแข่งขันเดี๋ยวเราจะมีพิธีรีตองนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เรามาชมเกมกันต่อครับตรงนี้เอาบอลมาเข้ามาลูกนี้
ไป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 
แหม
เสียงใครอะ หมดไหม
สถานที่แหมเกือบไปครับลูกนี้
มิ้นคนอ้วนๆนั่นใช่นั่งอยู่นั่นใช่ไหม ที่เขาเดินบอกลูกละ200อ่ะ
ไม่รู้สิ กรรมการพูด
nong int พาบอลขึ้นมา
ง่ายๆ
ดีวะ
ผู้รักษาประตูรับไป
โอ้ย
แบทให้ตั้มลงไปเลย
แป๊บนึง
แต่มุมเข้ามาครับลูกนี้ จะได้เตะ มุมเข้าไปครับตรงนี้
ยิงเลยนะ 200นะลูก200นะยิงเลยนะไม่ต้องงัดนะไม่ต้องนัดนะ
เอาไป 100 คนละ100รู้ป่ะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย ไป7-8 ลูกอะ
<laughs> จริง
แล้วเขาไม่มาเดินมาบอกหรอกโถ
จริงเมื่อกี้ก็มีคนเขาให้เขาเดินไปให้เลย
nong int พาบอลขึ้นหลังมาครับให้กับหมายเลข10หลอกนิดนึงถึงกลับไปครับลูกนี้ดีกลับมาออกข้างครับเล่นกันแล้วฮะตอนนี้ เพราะเหนือนะโชว์เหนือแล้วครับตอนนี้ส่งให้กบครับกบจับไม่อยู่ครับลูกนี้ ล้าวงการไม่นานครับล้าสนามไม่นานครับ สำหรับทีมนี้ฮะ เป้ไขว้หลอกตึงลองหลอกตัวเองนะครับ หลอกอีกแล้วครับนี่ดึงกลับมาส่งให้กับเป้ติดครับลูกนี้ ผู้รักษาประตู โยนมาครับให้กับกบจับบอลไม่ได้ครับลูกนี้ให้ใครดีให้กับเป้เป้ไม่ยิงครับแต่คืนกลับมาให้กับมัดมัดทำไงม้วนแหมไม่ม้วนครับตอนแรกนึกว่าใหม่ครับไม่ม้วนนะ แต่นี่เป็นไม้มาลัยครับ มัดบอลเข้ามายิงเองครับติดผู้รักษาประตูเป็นผู้หานอยู่ริมเส้น มัดมองตั้งมาครับลูกนี้มัดงัดโตมาให้กับกบกบพักด้วยหัวครับลูกนี้ พักให้เขาเล่นครับลูกนี้หมายเลข8มาครับลูกนี้หลอกนิดนึงครับลูกนี้ นี่แหละครับโอ้โหลูกนี้นะครับนี่ฮะเกี่ยวขาตั้งครับลูกนี้น้องๆดูไว้นะฮะเป็นการเยี่ยงอย่างนะครับไม่ดีนะฮะเกี่ยวขาตั้งนะฮะลูกนี ไม่ดีนะฮะวงการฟุตบอลเรียกเกี่ยวขาตั้งนะฮะลูกนี้ เกี่ยวขาตั้งนะฮะ ไม่ดีนะฮะ
มีเขาเดินวนกัน 3 คนไม่
เปลี่ยนตัวออกเลยนะเกี่ยวขาตั้งนิดเดียวครับเปลี่ยนตัวออกเลยครับผมผู้จัดการทีมไม่มาดูแลเลยนะฮะโอ้โห ไปครับลูกนี้อาแม่ทำไงครับอาแม่ดึงหลอกลูกนี้หลอกตัวเองอีกแล้วครับอาแม่ตลอดชีวิตนี้หลอกตัวเองมาตลอด เป็นคนที่หายากมากครับหลอกตัวเองครับ ลูกนี้ดึงครับลูกนี้ ดึงกลับหลังมาให้หมายเลข 10 nong int พาบอล หลอกนิดนึงโอ้โห ดึงคืนหลังมาครับลูกนี้โค้งแล้วครับตอนนี้ nong int มาทำไงครับลูกนี้มาจริงครับโอ้โหลูกนี้เล่นออกหลังไป เริ่มช้าแล้วฮะคุณละมัดเริ่มช้าแล้วนะฮะเพราะกำลังขาเริ่มล้าแล้วครับ อ้าวยังไงครับ ขอเตะมุมด้านนู้นลงเข้ามาลูกนี้ยิงครับลูกนี้ติดบล็อกครับผู้สาวโตโยนมาครับลูกนี้ครับแหม
เตะ
นึงก็โดนเกี่ยวขาตั้งอีกครับ ส่งให้กบขึ้นหลังมาให้กับคุณมัด คุณมัดโยนมาครับผู้สาวตูรับเข้าซอง กลับไป ให้กับหมายเลข 10 คืนกลับมา
ไงอ่ะ
7
ง่ายๆนะอ่าน
ส่งให้อาแม่อาแม่พอบอลมาอาแม่ทำไงม้วนอ้าวงงเห็นไหมหลอกครับหลอกตัวเองตลอดอ้าวเอายังไงครับคุณละมัด คุณละมัดนี่ฮะนี่โชว์เก่าครับนี่คุณละมัดนำอยู่เยอะฮะเขาเลยต้องโชว์เก่านิดนึงครับลูกนี้นำอยู่เยอะฮะเลยต้องโชว์เก่านิดนึง
เอาไปแอนเข้าไปกระแทกเข้าไป
เปลี่ยนตัวเข้ามาครับแจ็ค แจ็คคืนให้กับกบครับ กบคืนมากับแจ็คแจ็คคืนเข้ากลางมาลูกนี้โดนแย่งไปโดยหมายเลข 7ไขว้เข้ามาหมายเลข3 3คืนให้7ลูกนี้แตะมันไส้ฮะลูกนี้กบบอกกูยืนรออยู่ตรงไหนข้างเส้นตั้งนานแล้วไม่ส่งให้เลย ลูกนี้ยิงขึ้นหลังมายิงไกลครับลูกนี้จะติดตูดออกไปครับแหม ยังไงฮะลูกนี้ มาติดจะยิงไกลอีกครับลูกนี้แรงเริ่มหมดกันแล้วนะฮะ
ถึงเวลาแล้วมีเด็ดแล้วนะ
ผู้สาวโต
ระวังเจ็บนะมือเจ็บหรือเปล่า
โยนมาครับให้หมายเลข 2เก็บบอลไม่ได้ลูกนี้
เจ็บไหม
โอ้
เดี๋ยวโดนกระแทก
ตาย เล่นแล้วครับลูกนี้ปาตีอีกครับปาบอลขึ้นมา น้องอาร์น้องอิง
ไม่ได้ให้มาเมื่อกี้
ไปหมายเลข13หมายเลข3ยิงครับลูกนี้แม่ ผู้รักษาประตู
200
ลูกนี้ไม่ได้ใช้นีเวียนะครับลูกนี้ลอดจากแลเข้าไปครับลูกนี้ไม่ได้ใช้นีเวียครับลูกนี้มันเลยลื่นเข้าง่ายๆขนาดนี้ ถ้าใช้ออริคอนมันจะฝืดนิดนึงครับผม เรามาชมกันต่อครับ ทีหลังมา ผู้รักษาประตูถึงกลับมาแล้วให้กับกบข้ามฟากมาให้กับคุณมัดคุณมัดบอลครับเข้ากลางมาให้กับแจ็คแจ็คทำไงพัวพันกันอยู่พัวพันกันอยู่พัวพันกันอยู่เข้าไปเข้าไป
อามได้เลยอาม
แจ็คกดปัง แม่อย่างเล่นเกมเลยแจ็คกดปัง ลูกนี้ติดครับโกรับที่ตีนเลยฮะลูกนี้ผู้รักษาประตูพาบอลมา หมายเลข3ติดคุณมัดคุณมัดทำไง พาบอลมาคุณมัดแตะให้แจ็คแจ็คคืนกลับมามัดลงพัวพันกันอยู่ลูกนี้ลุกขึ้นไม่ไหวแจ็คลุกขึ้นไม่ไหวทำยังไงออกข้างไปลงพัวพันอยู่ริมเส้นหลอกครับลูกนี้ออกข้างไปครับลูกนี้
เขาให้อามจ่ายเร็วๆเดี๋ยวเจ็บ
โอ้โห ลูกนี้มันมาก
เดี๋ยวมันแผลมันเจ็บอยู่นะเฮ้ยมันหล่นมา
โอ้โห เวลามันหมดช้าอย่างเงี้ยคนนี้
แบงค์ ไหลมันเจ็บนะ
เล่นกันเร็วเล่นกันมันมากลูกนี้ยิงครับก็ออกหลังไป
เดี๋ยวป้าที่ล้มที่นู่นน่ะไหลลง
ขอแห้งมากเลยขอน้ำหวานนิดนึงก็ได้นะทีมงานครับผม โยนมาครับยังไงฮะยังไงฮะโอ้โห
ไอหนึ่งขาเจ็บใช่ไหมน่ะ
ตัดสินใจไม่แน่วแน่ทั้งคู่นะระหว่างผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามและผู้รักษาประตูอ้าวยังไงครับอ้าวรอครับมาพาบอลมาหมายเลข7หลอกมาผู้รักษาประตูรับมาโยนให้กับกบครับลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาครับลูกนี้ ด้านหลังครับนี่ลูกนี้เข้าข้างหลังครับ ก็ ไม่ได้พก YK หรือ KY มานะฮะลูกนี้เลยโดนเข้าข้างหลังครับลูกนี้
อามจ่ายเร็วๆอาม
จุดโทษนะ จุดโทษจุดที่สอง
ดูให้มันนี่เอง มันมองไม่เห็นเราข้างนู้นนะสัก
ฟังนกหวีดนะฮะจุดโทษจุดที่สองนะครับไม่ใช่นะฮะ
มองข้างนู้นให้มันมองไม่เห็นสนามมันแคบ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่จุดโทษจุดที่สองนะครับอ๋อ
มองไม่เห็น
ลูกนี้ใครจะยิงครับ มาครับฟองที่นู้นฟองที่นู้นยิงครับลูกนี้ติดครับฟองที่นู้นลูกนี้ยิงติดครับฟองที่นู้นให้ฟองที่นู้นยังไงฮะให้กับกบลูกนี้ยิงฉีดยาก็ไป ออกหลังไปมาที่ขวาบอลขึ้นมาดึงบอลไป ยังดึงบอลอยู่ หัวไปขึ้นมาลูกนี้เกี่ยวไปครับลงครับลูกนี้ขอโทษกันครับนี่
ตามใจ
nong int ได้บอลขึ้นมาครับลูกนี้คืนหลังเข้าไปหมายเลข13 13คืนหลังไปหมายเลข7 7งัดโด่งมาครับทางฟาดตามมาหมายเลข6ครับลูกนี้ค่อยครับ กบเก็บบอลไม่อยู่ฮะลูกนี้
อันนี้นิดนึงความคิดมันดี
nong int
เด็กแม่ติดทีมที่
ผู้สามตัวงัดโด่งมาให้หมายเลข13หมายเลข13ทำไงผู้สามตัวออกมา
อามยิงยิง
หมายเลข6 นะจะทำท่ายิงส่งให้หมายเลข13 13ใจเย็นครับแต่บอลหลอกคุณมัด หมายเลข8ทำท่ายิงแต่ไม่ยิงหลอก นี่ถึงเวลาแล้วครับนี่โชว์เหนือฮะโชว์เหนือ แต่มาครับคือโอ้โหลูกนี้ยกสวยมากครับตบเข้าได้ค่าครับหมายเลข3หมายเลข3ทำยังไงถึงหลอกครับถือกลับมาให้หมายเลข7หมายเลข7กลับมาหลังครับให้หมายเลข6หมายเลข6ทำไงครับยิงครับลูกนี้ออกหลังไป nong int นี่ส่งหมายเลข6มายิงโดยเฉพาะเลยนะฮะไม่รู้แกกดดันอะไรนักหนา กบบังไว้อย่างเดียวครับบังไว้อย่างเดียวกบโอเคครับกบขอบคุณมากครับที่บังไว้นี่โอเคหมายเลข3ยิงแล้วลูกนี้ติดโกโกทำไงลงลูกคุกคานไม่หามัดมาช่วยไม่ได้มัดทางมามัดทางมาค่อยหาหลอกยิงแล้วยิงไหมไม่ยิงออกข้างไปโกแย่งไปครับลูกนี้โอ้โห
ไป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  ไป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 
โอเคครับเตะขาลูกนี้เรียกว่าเตะขาตั้งนะเตะขาตั้งนะครับแต่ลูกนี้เตะไม่อยู่ครับ น่าเกลียดนะฮะนักกีฬานะดูนะน้องๆนะครับ
หมดเวลาแล้ว
อย่าดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะ
ปล่อยไปเลย
ไม่ดีนะฮะนี่ลูกนี้เขาเรียกเตะขาหลังนะฮะหรือว่า
หมดเวลาแล้ว
เตะขาตั้งนะฮะลูกนี้
โอ้อาไม่ให้สวยเลยลูก
ล้มไปนี่ดูไม่จืดเลยนะฮะ ลูกนี้ยิงติดโก ที่ได้ทีโกก็ปัดไปได้โอ้โหคู่นี้ มันมากเลย ยิงอีกทีหมายเลข6โอ้โหหมายเลข6นี่เปลี่ยนตัวมานี่ยิงอย่างเดียวนะฮะ
เอไปกระตุ้นมันมากอ่ะ
ถือมาให้หมายเลข2 2พามาให้กบตามน้ำจะล็อกทีครับ ก็ออกไป แม่ เบิ้ลหนึ่งนาทีแรกนี่จะจบแล้วครับหมายเลข45นี่คุณกบ โดนหลอกไปครับหมายเลข13ถือกลับมาให้หมายเลข8หมายเลข8แตะแม่
โอ้ ย
เกือบไปครับตรงนี้ลุยไปครับ หมดเวลาการแข่งขันครับแม่ จับมือนะจับมือนะตั้งแถวเลยนะกลางสนามครับผม โอ้โห
ถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปเปล่า
ผมนี่นะตั้งแต่ผมพากบอลมานะมีวันนี้นะฮะและคู่นี้ พากได้เหนื่อยมากฮะ มันนะครับ ปรบมือด้วยครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับโอ้โห มันมาพวก
เอา400เอา400
อ่ะต่อไปฮะคู่เปิดสนามเลยนะฮะ
อะไรเหรอ
คู่เปิดสนามครับ
ไม่ ทอนได้ปะคะ
ระหว่างสน.โพธารามนะฮะกับชุมชนสวนเด็กได้นะฮะ
คู่นี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
นี่ nong int ก็ได้อัดฉีดไป nong int ได้อัดฉีดไปยังครับ nong int ได้อัดฉีดไปยังครับ
ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมฮะโอ้ดีใจด้วยครับผม